สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fake Rexel ซึ่งนี่เป็นรายการที่มีชื่อว่า ขอมาเดี๋ยวจัดให้ซึ่งเป็นรายการที่ทุกคนต้องการมันมาก ซึ่งผมก็ต้องการเหมือนกัน เออโอเค ซึ่งรายการนี้ครับจะเป็นรายการเกี่ยวกับการที่ผมจะโพสต์นะครับ และให้ทุกคนขออะไรผมมาก็ได้ แล้วผมก็จะคัดเลือกแล้วเอามาทำกันใน YouTube นี่เลยนะครับผม สดๆกันเลย โอเค อันแรก คุยกับแมลงวันเนี่ยครับ คุณเป็นบ้าเปล่าผมไม่ได้เป็นบ้านะครับ ที่จะต้องไปคุยกับแมลงวัน เออ เดี๋ยวจัดให้ไปเลย โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเห็นแมลงวันแล้วครับ ผมได้ทำการให้โต๊ะมันแบบสกปรกที่สุดเพื่อให้แมลงวันมาอยู่นะครับ มาดูครับผมจะคุยกับแมลงวัน เอาแมลงวันที่ไปไหนได้สัตว์จะโดดนั่นไงแมลงวันของเราครับผม เฮ้ยหวัดดีแมลงวัน นายชื่ออะไรอ่ะ แต่มาดูแมลงวันกันนะครับนี่ไงครับโอ้โหตัวนี้ครับ ตัวใหญ่มากเลยบักเอกเลยนะครับผม นี่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา นายชื่ออะไรแมลงวัน เห็นแมลงวันหรือเปล่า ว้าว โอ้เย่ โอ้นายชื่ออะไรอ่ะ ทำไมนายไม่พูดล่ะ ฉันจะให้นายแนะนำตัวนายชื่ออะไร
ฉันเควิน
โอ้นายชื่อเควินเหรอ สุดยอดไปเลย ทำให้แล้วนะคุณเอาแมลงวันต่อไป โอเคครับอันที่สอง ตามหาลูฟี่ ลูฟี่มันอยู่ในมังงะ และอนิเมะแต่ไม่เป็นไร ผมตามหาได้ในชีวิตจริง ไปดู แค่ตามหาลูฟี่เหรอ มันง่ายมากๆเอ้ย ไม่อยากชิมโมมานี่ลูฟี่อยู่บ้านผมก็มีนะ มามาทุกคนมา เนี่ยลูฟี่ใช่ปะ ผมเป็นอะไรครับ ผมเป็นมนุษย์ ส่วนนี่อะไรครับ ส่วนนี่เป็นยาง มนุษย์ยาง โอเค เจอลูฟี่แล้ว ไปต่อเลยสาม ตามหา นารูโตะ คุณบ้าเปล่า นารูโตะมันมีที่ไหน เออโอเคครับให้ผมตามหานารูโตะใช่ไหมครับ ได้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะตามหานารูโตะนะครับ ในบ้านผมน่าจะมีอยู่นะ ไปไปดูกัน ทุกคนมองทันหรือเปล่าครับ ถ้ามองไม่ทันเดี๋ยวดูภาพสโลว์นะกี้ อันที่ห้า เอาแป้งทาหน้าเหรอ คุณบ้าเปล่าแป้งทาหน้า ใครที่ไหนเขาจะทำกัน โอ้ไม่มีใครเขาทำกันหรอก มีแต่คนบ้านั่นแหละที่จะทาแป้ง หน้ากล้อง พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ อ๋อลืมไปไม่มีสปอนเซอร์ เข้ารายการต่อเลย เอ เอส เอ็ม อาร์ เหยียด เค เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็มานะ อืม เห็นผมเป็นใคร ผมไม่ใช่กวางอลิสานะเว้ย คลิปนี้ ไม่ใช่คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่จะทำให้คุณหลับ ที่จะทำให้คุณสบาย แต่จะทำให้คุณ มีอารมณ์ สวัสดีครับ ผมยูทีโอ วันนี้ผมจะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ไปต่อกันเลยครับ รีวิวครีมตัวเอง โอ้โห ข้างหน้าผมเลยใช้ครีม เออผมก็ใช้ครีมนะ ไปดูกัน
อันแรกนะครับก็จะเป็นนี่นะครับโฟม Clean and Clear นะครับ ตัวนี้ดีมากเป็นสูตรน้ำนะที่ผมใช้ตัวนี้ดีสุดเท่าที่ผมเคยใช้มา นี่เป็นโทนเนอร์นะครับ อันนี้เป็นโทนเนอร์ของ Clean and Clear เช่นเดิมนะครับ อันนี้จะเป็น มาร์คสิวของซามุโตะนะครับ อันนี้จะเป็น เจลว่านหางของซามุโตะนะครับ อันนี้จะเป็น อะไรนะ Smooth E สูตรแต้มสิวแบบไม่มีหัวนะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ Clone Whitening นะครับที่คนใช้กันนั่นแหละก็ลองมาใช้ดู Clone Whitening ก็ดีไม่สู้ซามุโตะนะซามุโตะดีกว่า แล้วก็จะเป็นน้ำเกลือนะครับ แล้วก็จะเป็นสำลีอะไรของอะไรไม่รู้ไม่บอกนะครับ เดี๋ยวคุณจะไปซื้อตามผมไม่ได้สปอนเซอร์ ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับผม โอเค หมดแล้วนะจ๊ะน้อง ไปต่อกันเลยจ้า
หาแฟนให้หนูสักคนหน่อย โอ้โห หาแฟนให้หนูสักคน หนูครับ ขนาดพี่ยังไม่มีแฟนเลยครับ พี่จะหาให้หนูยังไง แต่ไม่เป็นไรครับ พี่นี่ อันนี้เป็นพี่เป้นะ นี่ไงหาแฟนให้สักคน อยู่ไหนดู ไอ ดี เอ่อ TikTok พี่หน่อย ไอ ดี TikTok พี่อะไรอะ อะไรนะ ทุกคนนะไปหาเอานะ โอเค very good โอเคครับ ต่อมารีวิวโลก โอ้โห การรีวิวโลก การรีวิวทุกอย่างมันเป็นจิตใจของพี่ พี่ยิ่งกว่า beauty blogger อีกนะครับ สวัสดีพวกมนุษย์หน้าโง่ นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าต้องเห็นนะ มันคือต้นมะละกอเป็นพืช เอ่อ ชนิดหนึ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และนั่นก็เป็นท้องฟ้าขอคามนะครับ นี่ก็เป็น โอ้ บ้านของมนุษย์หน้าโง่อีกคนหนึ่งที่เหมือนพวกเจ้าและ และนี่ครับเป็นไฮไลท์ของโลกใบนี้นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าผู้ทรงภูมิปัญญาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปถามเขาดู ว้าว คุณชื่ออะไรครับเนี่ย โอ้ เราชื่อหยังก็ได้นะเรื่องของเราไปบ้ายแล้ว เจ๊เก๋ เออ ใครดูจบถึงตอนนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ ถ้าไม่กดแล้วกูจะตบเลยเหี้ย ไปก่อนแล้ว